วิธีป้องกันคนเข้ามาส่องเฟซเรา อัปเดต 2024 ทำยังไงไปรับชมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการ ป้องกันการเข้ามาส่องเฟซหน้าโปรไฟล์เฟซเรานะครับ ว่าทำยังไงมั่ง เดี๋ยวเราจะพาไปทำกันนะครับ ก็ เวลาเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ มันจะมีข้อมูลส่วนตัวของเราขึ้นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ เป็น ID Line นะครับ ต่างๆนะครับ TikTok นะครับ Instagram นะครับ แล้วก็อีเมลของเรานะครับ เนี่ย แล้วก็มี เคยศึกษาที่ไหนนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ใครเข้ามาส่องนะครับ เรามีวิธีการ ป้องกันการเข้ามาส่องนะครับ วิธีทำก็เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆเข้าที่ ขีด3ขีด แล้วเพื่อนๆจิ้มไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ เลือกไปที่การตั้งค่า แล้วเพื่อนๆเลือกคำว่า การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเพื่อนๆจิ้มไปที่รูปนี้เลยนะครับ คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้ กดดำเนินการนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ มีเบอร์โทรนะครับ มีอีเมล นี่ครับ มีวันเกิดนะครับ มีว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ เราก็กดไปนี่นะครับ มันจะขึ้นนะครับ จะมีสาธารณะนะครับ ก็คือใครเห็นก็ได้นะครับ แล้วก็มีเพื่อน เฉพาะอันนี้จะสามารถเห็นได้ก็คือเพื่อนในเฟซเรานะครับ แล้วถ้าจะไม่อยากให้ใครเห็นเลยก็คือเฉพาะฉันนะครับ เราก็เลือกไปที่เฉพาะฉันนะครับ แล้วมันจะเป็นรูปนี่ครับ เป็นรูปกุญแจล็อกเลยนะครับ นี่ครับ พวกอีเมลนี่ครับ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ คำว่า แล้วเราก็เลือกนะครับ ระหว่างสาธารณะ เพื่อนเฉพาะฉันนะครับ ถ้าเราจะล็อกไม่ให้ใครเห็นเลยนะครับ เราก็เลือกที่เฉพาะฉันนะครับ หรือเราจะให้แค่เพื่อนใน Facebook เห็น แล้วก็เลือกคำว่าเพื่อนนะครับ เราก็ไล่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 กดได้เลยนะครับ แล้วมาดูหน้าถัดไปนะครับ ก็จะมีกลุ่มเป้าหมายนะครับ เริ่มต้นนะครับ คุณตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นไว้เป็นสาธารณะ ซึ่งจะเป็น กลุ่มเป้าหมายสำหรับโพสต์ในอนาคตของคุณ แต่คุณสามารถเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายสำหรับโพสต์บางโพสต์ได้ทุกเมื่อ อันนี้เราจะตั้งเป็นสาธารณะก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็สตอรี่นะครับ ว่าใครสามารถเห็นสตอรี่เราได้มั่ง อันนี้ผมก็ตั้งไว้แค่เพื่อนในเฟซนะครับ ก็คือไม่ใช่สาธารณะนะครับ หรือเราจะล็อกไม่ให้ใครดูเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ จำกัดโพสต์ในอดีตนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนผู้ที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตที่เคยตั้งค่าเป็นสาธารณะหรือเพื่อนของเพื่อนให้เป็นเพื่อนเท่านั้น คนที่คุณแท็กในโพสต์เหล่านี้และเพื่อนของคนเหล่านั้น อาจยังสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนจะตั้งค่ากันเลยนะครับ แล้วถัดไปนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นรายชื่อที่เราบล็อกไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ